อันนี้ก็คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนนะคะ หรือโบราณเขาเรียกว่าน้ำมันขี้โล้นะคะ ตัวนี้สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เขาจะนิยมเอาไปทำ ทาพิมพ์ขนมนะคะ เช่นขนมชั้นหรือว่าพิมพ์ที่เราซื้อมาใหม่ๆอะค่ะ เพื่อไม่ให้ ขนมติดพิมพ์นะคะ หรือไม่ก็จะไป หมักผมทาผิว อะไรประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำ น้ำมันมะพร้าวแบบสกัดร้อนนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าน้ำมันขี้โล้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนหรือน้ำมันขี้โล้เนี่ยค่ะ เขาจะเอามาไว้สำหรับทำ อาหารก็ได้นะคะ ทำเป็นพวกน้ำมันผัดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เอาไว้สำหรับทาพิมพ์นะคะ เวลาเราทำพวก ขนมชั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันตัวนี้นะคะ ก็คือเวลาเราไป ซื้อกะทิที่ตลาดอะค่ะ เราก็บอกร้าน กะทิว่า เราเอาเฉพาะหัวมันนะคะ หรือบอกเขาว่า คั้นแห้ง การคั้นแห้งก็คือ ใช้เฉพาะตัว มะพร้าว แล้วเวลาเขาจะมีเครื่องบีบอัดใช่ไหมคะ ที่ร้านกะทิใหญ่ๆตามตลาดอะค่ะ เขาก็จะไม่ได้ผสมน้ำเข้าไปนะคะ อันนี้เรียกว่า คั้นแห้งนะคะ เราก็จะได้เฉพาะตัวกะทิมาแบบข้นๆแบบนี้เลยอะค่ะ กะทิ1กิโล ที่ยังไม่คั้นนะคะ จะคั้นออกมาเป็นน้ำกะทิแล้ว น่าจะได้สักประมาณครึ่งกิโลหรือ 500 ml หรือไม่เกิน 600 ml ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะนำ หัวกะทิตัวนั้นนะคะ มาตั้งไฟนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำมันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบใสๆอะค่ะ อันนี้เราสามารถเก็บไว้ทำอาหาร เช่น ผัด อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่นิยม คือจะนิยมในการเอามา ทาพิมพ์มากกว่านะคะ หรือไม่ก็เอาไปในการ ปรุงอาหารแบบโบราณนะคะ เช่นมันจะมีขนมบางอย่างที่จะต้องใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนนะคะ ให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเห็นว่าตัว น้ำมันใสๆอะค่ะ มันก็เริ่มจะแยกออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเคี่ยวต่อไปนะคะ อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึง แล้วก็ ระวังกระเด็นด้วย นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยค่ะมันเริ่มแยกชั้นกันแบบชัดเจนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เวลาผ่านมาสัก 20 นาทีได้แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเห็นความชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านมาแล้ว 21 นาทีนะคะ จะได้ประมาณนี้ อันนี้เพื่อนๆต้องระวังนะคะ เพราะว่า กระเด็นมาก อันนี้คือผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่า กระเด็นรอบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือระวังการกระเด็นแล้ว น้ำมันอันเนี้ยจะร้อนมาก ไฟใช้แค่นี้นะคะ ตอนนี้กลิ่นจะเริ่มแบบหอมมากๆแล้วอะค่ะ นี่นะคะเราก็เพิ่มไฟขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเริ่มจะได้แล้วใช่ไหมคะ คือสีมันจะเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ต้องให้เข้มกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เราน่าจะผ่านมา 20 นาที 2 ครั้งแล้วอะค่ะ ก็ประมาณ 40 นาทีแหละ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ตอนนี้กลิ่นแบบหอมมาก นี่นะคะ 20 นาทีครั้งที่2นะคะ อันนี้นะคะก็คือลักษณะของน้ำมันที่ได้นะคะ อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็กรองนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้เวลาเราทำ ทาพิมพ์พวก ขนมชั้นหรือว่าแบบพิมพ์ที่เราซื้อมา ใหม่ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ย จะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็ ปิดไฟ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ